เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา ดร.จุฬา สุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สกพอ. เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การเชื่อมโยงประโยชน์การลงทุนสู่พื้นที่ชุมชนโดยรอบนิคมอุตสาหกรรม EEC Connect ร่วมกับ 10 หน่วยงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของพื้นที่ชุมชนโดยรอบนิคมอุตสาหกรรม ให้สามารถเชื่อมโยงระหว่างภาคอุตสาหกรรมได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยพิธีลงนาม MOU ความร่วมมือในครั้งนี้ เป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงพลังการขับเคลื่อนกิจกรรมนำร่องสู่ความยั่งยืน ยกระดับกิจกรรมนำร่องให้เป็นโมเดลต้นแบบ สร้างต้นแบบของพื้นที่เชื่อมโยงระหว่างนิคมอุตสาหกรรมกับชุมชน ที่สามารถขยายผลไปยังนิคมอื่นใน EEC ได้อย่างเป็นระบบแห่งการบูรณาการระหว่างภาคส่วนต่างๆ ในการยกระดับศักยภาพชุมชนโดยรอบนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ EEC และยังเป็นการสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ สกพอ.ในการเป็นสะพานเชื่อมให้ภาคอุตสาหกรรมและพื้นที่ชุมชนเกิดการพัฒนาอย่างรอบด้านคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจและการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่อย่างยั่งยืน
การ EEC หน่อยว่าเราอยากให้มันมีอะไรภาพที่อยากจะได้เห็นในพื้นที่ EEC เป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆเราอยากให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนนะเพราะการพัฒนายั่งยืนเราพูดกันในเชิงคำพูดกันเยอะละ เราอยากจะให้มันเกิดจริงจังนะครับซึ่ง ในเชิงเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ EC อยากให้เห็นลงไปถึงชุมชนนะฮะ ในวันนี้เราก็พยายามดึงคนที่ช่วยในเชิงเศรษฐกิจหลักๆในเศรษฐกิจเกิดจากการจ้างงานก็ เกิดจากนิคมเป็นส่วนใหญ่นะครับเสร็จแล้วเรื่องสังคมเนี่ยก็จะมีหลายๆคนที่ทำอยู่ในเรื่องสังคมอยู่แล้วแล้วก็คราวนี้เราเอาหน่วยที่เป็นคนดูแลตรงเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยมาตั้งแต่กรมเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับแล้วก็จากอบก.ที่ดูเรื่องก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเพื่อให้ประชาชนรู้จักการทำคาร์บอนเครดิตซึ่งในอนาคตต่อไปเขาสามารถ จะไปต่อได้นะครับแล้วที่สำคัญอีกอันนึงอย่างกรมพัฒนาที่ดินก็มาช่วยเราดูเรื่องดินนะครับในเรื่องของเพราะในพื้นที่ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เรามาที่ฉะเชิงเทราเนี่ยมีพื้นฐานเกษตรอยู่เยอะ ในการใช้มีคุณภาพดินที่ดีเนี่ยเราก็พยายามดึง network มาช่วยให้ประชาชนอยู่ได้นิคมอุตสาหกรรมอยู่ด้วยกันได้ นะก็เป็นเรื่องของการพยายามที่ EC เป็นคนกลางที่ดึงทุกคนมาเจอกันนะ ก็หวังว่า ประโยชน์จะเกิดกับประชาชนในพื้นที่แล้วก็เกิดกับนิคมอุตสาหกรรมก็จะมีรั้วบ้านที่ดีในการที่อยู่โดยอยู่ด้วยกันได้
มีพวกโปรเจกต์นำร่อนที่จะให้เห็นแบบเป็นรูปธรรมให้มันจับต้องได้หรือว่าเข้าใจได้อะ
เรา มีทำบ้างแล้วอย่างเรื่องดินเนี่ยนะครับมีการทำไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องอย่างเรื่องการให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยมีอยู่บ้างแล้วมีการทำไปแล้วก็จะทำขยายผลต่อไปครับ
เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน
อย่างเมืองสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีทาง กรมเปลี่ยนแปลงสภาพสิ่งแวดล้อมก็มีเมืองเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนเป็นโมเดลให้อะไรแบบนี้
เวลาเราลงไปนี่ลงไปในแง่ของชุมชนใช่ไหมคะไม่ได้ลงไปในรายบ้านคน
ก็จะมีการจะให้รวมตัวกันในลักษณะของชุมชนเข้าไปในพื้นที่เขาก็มีการนัดหมายกันไปและซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมเขาจะ
โอกาสอย่างคาร์บอนเครดิตอย่างเงี้ย
มีกลุ่มที่เหมือนกับเป็นคนที่ทำงานด้วยกันมาอยู่เราก็พยายามไปต่อยอดในส่วนนั้นไปเพราะเขามีเครือข่ายแล้วและพอมีจุดหนึ่งที่ทำไปแล้วก็สามารถจะทำในตัวอื่นขยายผลไปต่อไปได้เรื่อยๆ
ทางบูเทคครับมี
ครับ
แนวคิดในการก้าวสู่นิคมอุตสาหกรรมสีเขียวยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆด้วยพันธกิจของทางนิคมเราเองครับก็เป็น ด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วครับแล้วก็ตัวโครงการของเราอะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นตัวพวก ทุ่งสมุนไพรป่าชายเลนแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรอะครับ ก็อย่างที่เรียนไปก็คือเราก็เอาหลักของ ESG มาใช้ครับก็ พัฒนาด้านพวกสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับความยั่งยืนของทางชุมชนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอให้อาจารย์ธนินครับให้เสริมให้หน่อย
ก็สำหรับ นิคมอุตสาหกรรมบลูเทคที่ร่วมมือกับ EEC นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรา ตั้งชื่อตั้งแต่ตั้งชื่อแล้วเรามีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการทำ เรื่อง มลพิษ ทางน้ำต่างๆที่มันมีปัญหาอยู่ เรายกระดับให้เป็นสีเขียวเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ปัจจุบันเราพยายามยกระดับให้เป็นพื้นที่สีฟ้าครับ เป็น Blue Carbon Society เพื่อสร้างเรื่องคุณภาพชีวิตของคนในจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วปัจจุบันเนี่ยที่เราทำเรื่อง เริ่มต้นตอนนี้เราทำเรื่องทุ่งสมุนไพรป่าชายเลนสามารถเอาป่าชายเลนทั้งหมดนะครับ เราไม่ได้แค่ปลูกป่าปล่อยปลาปักป้าย แต่เราปลูกป่าสร้างประโยชน์ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม จากป่าชายเลนเล็กๆ กลายเป็นผ้า low carbon ซึ่งเราจัดแฟชั่น low carbon ไปแล้วนะครับ แล้วป่าเล็กๆ กลายเป็น เวชสำอางที่แก้ไขปัญหาเรื่องแบคทีเรียให้กับชาวบ้านเราจัดการไปเรียบร้อยแล้ว แล้วโดยเฉพาะตอนนี้ที่เราทำกันอยู่ก็คือสำเร็จไปแล้วนะครับใน EEC ในพื้นที่ระยอง เราทำข้าวโลละ 2,000 ตันละ 2 ล้านเสร็จไปแล้ว เป็นศูนย์เรียนรู้ดูงานได้นะฮะเราสามารถทำก้างปลาโลละพันตันละล้าน ให้กับกรมประมงที่มาบตาพุดเรียบร้อยแล้ว ที่ว่ามีปัญหาขัดแย้งกัน ตอนนี้ EEC ได้ละลายความขัดแย้งด้วยการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเขาเรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันเรายังมีที่ฉะเชิงเทราเราสามารถพากลุ่มเล็กๆ บ้านปลาธนาคารปู ไปสู่ระดับ UN ระดับโลกที่ UN จะต้องมาเรียนรู้ดูงาน 57 ประเทศทั่วโลกประจำทุกปี อันนี้คือผลงานเชิงรูปธรรมที่ EEC ได้ร่วมกับชุมชนกับการนิคม แล้วรวมทั้งบูเทคได้ขยับไปจนสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว
ทางโอกาสดีแล้วก็ CJ นะครับจะเชื่อมโยง ประโยชน์การลงทุนสู่พื้นที่ชุมชนได้อย่างไรบ้างครับ
เชิญโอกาสดีก่อนเลย
โอเคครับผมได้ครับก็ ในส่วนของโอกาสดีนะครับก็ต้องบอกว่าโครงการนี้เราเริ่มต้นด้วยความร่วมมือกับ EEC เลยคือเราไปเริ่มต้นในการตั้งโรงงานผลไม้แปรรูปเคลื่อนที่เพื่อจัดการปัญหาเรื่องผลไม้ล้นตลาดนะครับผมแต่ว่าเราต่อมาเนี่ยเราต้องการที่จะขยายผลแล้วก็เชื่อมโยง ตัวการลงทุนเนี่ยให้สู่ชุมชนได้มากขึ้นก็เลยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจาก CJ MORE ในการให้ทุนมาให้เราสามารถสร้างได้ให้เกิดเป็นการเชื่อมโยงระหว่างต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำครับโดยในส่วนของต้นน้ำเนี่ยเราจะมีเป็นอาคารที่ชื่อว่าอาคาร Glass House นะครับในพื้นที่จะเป็นพื้นที่เสมือนกับการ ให้ชุมชนได้เข้ามาเรียนรู้จากเครือข่ายของเราเอาองค์ความรู้ต่างๆเข้ามา เสริมสร้างให้เขาเป็นชุมชนที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ในส่วนของกลางน้ำก็คือโครงการที่เพิ่งกล่าวถึงนะครับก็คือที่ Fruit Lab ที่บอกว่าเป็นแปรรูปผลไม้ครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายคือส่วนที่ ได้รับเงินสนับสนุนมาจากทาง CJ More นะครับก็คือเรื่องของการที่สร้างตลาดชื่อว่าตลาดโอกาสดีครับซึ่งตลาดนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆที่จะให้ กลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรเนี่ยครับได้เข้ามา มีพื้นที่ขายของมีพื้นที่ให้เขาได้ พบปะกับลูกค้าจริงแล้วก็ได้มีการปรับตัวจริงๆเกิดขึ้นก็จะเป็นเหมือนการที่เขาได้รับโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองนะครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของโอกาสครับ แล้วก็เชื่อว่าด้วยพื้นที่แล้วอะครับผมก็จะไม่ใช่แค่โอกาสของทางต้นน้ำอย่างเดียวก็เป็นโอกาสของทางที่ทางกลางน้ำอาจจะได้มาพบกับวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับหรือว่าปลายน้ำอาจจะได้เข้ามาพบกับสินค้าที่เพียบพร้อมอยู่แล้วในการที่จะส่งเสริมต่อครับผมก็เลย ตั้งชื่อโอกาสตลาดว่าเป็นตลาดโอกาสดีครับก็เป็นโอกาสดีสำหรับทุกคนครับผม
ค่ะ
ทาง CJ More ครับ
ค่ะก็ในแง่ CJ MORE เองก็คงหนีไม่พ้นที่จะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายช่องทางการตลาดให้กับทางวิสาหกิจหรือคนในชุมชนนะคะแล้วก็เหมือนที่ท่านเลขาบอกก็คือว่าเราอาจจะเริ่มต้นที่ฉะเชิงเทราก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วCJ MORE อย่างในฉะเชิงเทราเรามีอยู่32สาขาถ้าในพื้นที่3จังหวัดของ EEC เนี่ยมีรวมอยู่ประมาณสัก200กว่าสาขานะคะแล้วก็ทั่วประเทศตอนนี้มีอยู่ 1,600 สาขาจุดเริ่มต้นอาจจะเริ่มที่ฉะเชิงเทราแต่จริงๆแล้วทางวิสาหกิจชุมชนก็มีโอกาสที่จะขยายไปในพื้นที่อื่นๆตามช่องทางของ CJ ได้นะคะแล้วก็ ยังมีโครงการที่ทางโอกาสดีได้เล่าไปเป็นตลาดของคนในชุมชน ซึ่งในพื้นที่อื่นๆของ CJ เองอ่ะเราก็เปิดโอกาสให้คนในชุมชนเข้ามา ตั้งร้านค้าได้นะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คนในชุมชนมานัดพบรวมตัว หรือว่าสร้างอาชีพได้ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
โอเค
ก็เดี๋ยวขอในส่วนของกวกับสทนะคะ ก็คืออยากจะให้ช่วยแชร์นิดนึงค่ะว่ามี ได้ทำภารกิจหรือว่าได้มีการแบ่งปันอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ อ๋อครับ ได้ครับครับก็โอเคฮะโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะหรือว่ากรมลดโลกร้อน โดยเฉพาะพื้นที่ EEC เนี่ยเราได้ดำเนินการสนับสนุนสิ่งสำคัญก็คือ เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะครับก็เราจะดูในประเด็นของเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนะครับก็หมายความว่าเราก็จะสนับสนุนเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองเมืองอยู่ดีคนมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะครับดังนั้นเนี่ยการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายนะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือจะภาคเอกชนก็ตามเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราจะต้องดำเนินการเป้าหมายปฏิบัติตามแผนของนโยบายระดับชาติก็คือแผนปฏิบัติการลดก๊าซเรือนกระจกนะฮะแห่งประเทศไทยเนี่ยฮะแล้วก็แผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการตามแผนซึ่งอยู่ภายใต้กรอบของอนุสัญญาสหประชาชาตินะฮะ UNFCCC นะเราก็ดำเนินการมาตลอดแต่ทั้งนี้เนี่ยการที่จะทำให้ลงในชุมชนให้ได้ผลเนี่ยก็ต้องเราจะเน้นไปที่ชุมชนอย่างเมื่อสักครู่ที่ได้สอบถามมาที่ชุมชนเนี่ยเราก็จะดูในหลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ก็เป็นต้นนะครับได้ช่วยพัฒนาเมืองเราก็จะมีโครงการสนับสนุนไปคือเมืองทุกเมืองเนี่ยนะทุกชุมชนเล็กหรือใหญ่เนี่ยมีการพัฒนามีการต่อยอดขึ้นไปก็จะดูหลายๆมิติฮะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมพื้นที่สีเขียวในเรื่องพลังงานในเรื่องน้ำเรื่องการใช้ ดูแลเรื่องการจัดการน้ำเสียหรือเรื่องฟู้ดเฟสต่างๆเนี่ยเพื่อให้มีการลดผลกระทบต่อการเกิดก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ด้านหนึ่งก็คือการปรับตัวของประชาชนเพราะว่าในเรื่อง climate change เนี่ยเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ บางอย่างเนี่ยสถานการณ์รุนแรงซึ่งไม่สามารถคาดการณ์ได้แต่เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับในเรื่องนี้ได้นะครับ ก็มีความยินดีฮะที่กรมการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศจะได้เข้ามาร่วมมือเป็นภาคีเครือข่ายเป็นร่วมพันธมิตรในการครั้งนี้ครับ
ครับสำหรับในส่วนของอบกเองต้องบอกว่า เราเป็นหน่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำจริงนะครับ เพราะว่าหน้าที่หลักๆของเราก็คือในเรื่องการถ่ายทอดความรู้ แล้วก็ในการสร้างโอกาสในการ ที่บอกว่าการเปลี่ยนจาก อากาศพิษเนี่ยกลับมาเป็นโอกาสทางด้านทางการเงินได้อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ซึ่งเราก็มีการทั้งในเรื่องการทำแผนเรื่องการลดตัวการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งระดับจังหวัด แล้วก็ในระดับพื้นที่นะครับ ซึ่งวันนี้ EEC เองก็ได้ทำงานร่วมกัน เราคิดว่าอันนี้จะเป็นการสร้างโอกาสและเพิ่มความสามารถในดึงดูดนักลงทุนเข้ามาในส่วนของ EEC ได้ด้วยครับ
ค่ะแล้ว ขออนุญาตให้ท่านจุฬาทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่า ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยค่ะที่เราทำมาเนี่ยค่ะคือในมุมของ EEC เองเนี่ยเรามองอนาคตไปในทิศทางขนาดไหนนะคะอยากให้มันยั่งยืนไปยังไง
คือการยั่งยืนได้เนี่ยก็คือถ้าเรามีภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนทำงานด้วยกันนะ ในสิ่งที่เราอยากได้ตรงกันเนี่ยผมว่าความยั่งยืนมันอยู่ตรงนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นกรณีที่ถ้าเราได้มีการวางแผนนะเราได้แต่คิดแต่การที่จะให้เกิดจริงเราได้ทำวันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราอยากให้เห็นได้ทำนะครับซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ย ที่เราพามาไม่ได้คือประชาชนในพื้นที่ที่เคยทำงานกับเรานะครับเพราะจะมีเยอะมากนะครับแต่ละนิคมเนี่ย <coughs> มีประชาชนที่เคยทำงานกับนิคมมาเป็นหลักพันนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นกรณีซึ่งสิ่งที่อยากจะเห็นต่อไปอยากจะไปต่อไปก็คือสิ่งที่หลายๆคนเคยทำดีแล้วก็ทำกันต่อไปนะครับเราก็ช่วยกันขยายผลให้ไปได้ดีขึ้นคนที่ยังโอกาสยังไปไม่ถึงก็จะได้มีโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นกับเขาต่อไปในอนาคตครับ
และ EEC ก็จะคอย support อยู่
ครับทาง EEC ก็จะคอยหน้าที่เป็น Connect ฮะเพราะเราบอกเรา EEC เป็น Connector อีกหน่อยเขามี Super Conductor แต่ EEC จะเป็น Super Connector ให้ครับครับ
โอเคค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะขอบ